ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องจำนำข้าวผมมีความรู้สึกว่ามันมันก็เป็นอะไรที่ไม่ชอบธรรมนะคือตอนนี้ท่านภูมิธรรมไปเอาข้าวที่สุรินทร์แล้วก็เอามาขายเอามาหุงกินได้อะ
นะฮะ อ่า
เอาให้ให้ดูว่ามันไม่เน่า
มันไม่เน่าอ่ะ
เออมันไม่เน่าพูดเลย
เอ้ยอดีตนายกดูดีกว่าคือ
ลุงตู่เออ
มึงเผาทิ้งอ่ะ
เออ
แล้วมึงเอาไปเป็นอาหารหมาอาหาร
เออ
อาหาร
อาหาร
อาหารงู
ไก่
สัตว์อาหารสัตว์อาหาร
อาหารไก่อาหารควาย
อ่าอาหาร
สัตว์
อะไรอย่างเงี้ย
ไก่
อาหารสัตว์
มึงไม่กระเฮี้ยนกระหือรือที่จะพูดมั้งอ่ะแต่มึงจ้องที่ทำลายอย่างเดียวอ่ะไอ้เรื่องการจำนำข้าวนี่ผมอยากจะให้จบๆไปทีนะ
ใช่ อืม ฮะ
ก็
ไอ้เรื่องการโจมตีอืม
กรณีที่ท่านภูมิธรรมพยายามทำเนี่ย
ครับ
เนื่องจากตอนเนี้ยนะฮะนายกปูของเราเนี่ยก็คือเหลืออีกคดีเดียวก็คือคดีจำนำข้าว
อ่า ถูก
ซึ่งคดีจำนำข้าวเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นอาญาแล้วก็ตัวของคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทุจริตคดีการเมืองเนี่ยนะถ้าไม่ทุจริตเนี่ยก็คือมันมีความการหมดอายุความเหมือนกับคดีอื่นๆนึกออกไหม
เออ คือผมมองนะพี่ป้อมผมมองถ้าจะผิดจริงๆก็อาจจะหนึ่งห้าเจ็ดอ่ะ
อ่า ก็คือคดีเนี่ยมันตัดสินแล้วก็คือคุกห้าปีเราก็มีความรู้สึกว่านายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้ความเป็นธรรมเพราะว่ากรณีของจำนำข้าวเนี่ยถ้าบอกว่าผิดทางละเมิดเนี่ยถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลไหนที่จะต้องมีความผิดทางละเมิดมันก็โดนทุกรัฐบาล
โอ้ทั้งนั้น
แต่ทำไมผิดทางละเมิดเนี่ยมันถึงจะมาโดนแค่ยิ่งลักษณ์กับรัฐบาลเพื่อไทยไม่ไม่เข้าใจตรงนี้ผิดไหม
ครับประกันราคาข้าวสมัยอภิสิทธิ์นะฮะ
ผิดนะ
ก็ผิดเหมือนกัน
ปปชปปชชี้แล้วว่าผิดแต่เผอิญนั้นน้ำท่วม
ครับ
น้ำท่วมเอกสารหาย
เอกสารไหลไปกับน้ำแล้วทำไมเขาไม่ผิดทางละเมิดอ่ะ
เออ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 
เอกสารราชการมันหายกันได้ง่ายๆขนาดนั้นเหรอ
นั่นแหละเขา
เออ
และและที่สำคัญยุคสมัยเนี้ยไอเอกสารเนี่ยพอไหลไปกับน้ำแล้วมึงหาไม่เจอเหรอมึงไม่มีเซฟเอาไว้หรืออะไรเหรอ
เรียกว่ารัฐ
รัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยอย่างรัฐบาลยิ่งลักษณ์หรือรัฐบาลจากไทยรักไทยท่านทักษิณ
ค่ะ
นะโดนรัฐประหารหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีพวกกระบวนการพวกเนี้ยไอ้พวกขี้แพ้พวกเนี้ยพวกเนี้ยทั้งนั้นเลยนะครับที่มัน
นะฮะ ครับ
สลิ่มขี้เปียก
โอ้ยอย่าเอาคำของผมมาพูดดิไม่ว่ากันแล้วแต่ที่มาจากทักษิณน่ะ
ค่ะ
ไม่มีความชอบธรรม
อะไรก็ไม่ดีไปหมด
อะไรทั้งหมดอ่ะนะอ่ะ
เออ
<laughs> ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องจำนำข้าวจะไม่จบ
ค่ะ
ที่ผ่านมาแล้วหมอวรงค์ที่พูดมาข้าวเน่าข้าวโอ้โห
อ๋อ ไม่ไม่ไม่เขารู้เขารู้เกี่ยวกับเรื่องค่าจำนำข้าวมาก
อืมก็
ครับ
เขาเขา
เขาเป็นคนยื่น
ผมก็อยากจะถามคุณหมอเหมือนกันคุณหมอแม่งไม่เคยมีความชนะการชนะเลือกตั้งเลยเลือกสมัยไหนแม่งก็ไม่มีประสบความสำเร็จ
อืมอืมอืม
สรุปข้าวเน่าเน่าแบบวาทกรรมหรือคนที่เน่าคือหมอวรงค์เองนั่นแน่ใช่ไหม
คือ อืม ไปด่าว่าแกเน่า
บอกว่าข้าวเน่าที่ไหนก็ไม่มีตัวเลขจำนวนข้าวเน่าและไม่มีจำนวนว่าไม่มีการบอกว่าลงเน่า
เออ ใช่
เออ
อ้าวแล้วงี้กล่าวหากันลอยเลยครับ
ใช่ ใช่
อ่า
คืออันที่เน่าอ่ะไม่รู้ใครทำเน่าอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในโครงการจำนำข้าวถูกไหมมันเนื่องจากไม่มีไม่มีหมายเลขไม่มีหลักอะไรที่ว่าข้าวที่คุณเอามาเนี่ยมันเน่ากว่าจะปล่อยเอาไว้แล้วฝนมันตกน้ำเข้า
ทราบ แล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤษภาเนี่ยวันที่รัฐบาลลุงตู่ยึดอำนาจทำไมคุณไม่ดูแลข้าวให้ดีในวัน
อืม ค่ะ
เฮ้ย
นั้นคุณจะไปโทษรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ได้แล้วอ่า
อ่านี่ประเด็นนี้ก็สำคัญเพราะว่าแปดปีมานี่ถ้าเกิดว่าข้าวเน่าเนี่ยแล้วจะไปโยนว่าเป็นเป็นเน่าเพราะยิ่งลักษณ์อันนี้ก็
นะครับ
อืม
ไม่ใช่แล้วอันนี้ก็ผิดแล้ว
ใช่ไหมฮะอันนี้คือข้าวเน่าเพราะลุงตู่
อ่า อืม
นะครับ
ข้าวหอมสุรินทร์แดกได้ฮะพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะแดกได้ค่ะค่ะ
แดกได้ครับ
เขาเข้าแลบตรวจสอบให้เรียบร้อยไม่
อ่า
เออไม่เน่านะไม่เน่านะ
ต้องกลัวนะฮะ รัฐบาลเราไม่ได้ตีตัวเอามาขายให้กินนะครับ
อืม
นี่คือรัฐบาลที่มาจากพรรคเพื่อไทยก็ต้องให้เครดิตกับพรรคเพื่อไทยหน่อยนะครับโดยท่านภูมิธรรมโดยนายกเศรษฐาทวีสินนะสั่งการไปเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่ อืม ใช่ค่ะ